ค่ะวันนี้นะคะ ขอโทษนะคะที่ลงคลิปช้าไปหน่อยนะคะ เพราะว่ามันยุ่งหลายเรื่องมากเลยนะคะ ช่างมาทำรั้วให้แล้วนะคะ ก็เป็นสังกะสีที่เนี่ยค่ะ ที่ใช้เมื่อกี้นี้เขาเรียกว่าสังกะสีอะไรนุกก็ไม่รู้ เป็นสังกะสีที่เป็นสีๆอะค่ะ แล้วช่วงที่ช่างกำลังเริ่มลงมือนี่ดูบน อ่า ฝนฟ้าอากาศนะคะ แบบมืดมาเลยนะคะ มันยิ่งต้องใช้ไฟด้วยนะคะ ก็ภาวนาขอเจ้าที่เจ้าทางให้ฝนไปที่อื่นก่อนนะคะ ก็ ก็ไปจริงๆนะคะ ก็ไปจริงๆ ปรากฏว่าก็ไม่ได้ตกนะคะ ไม่ได้ตก เพราะว่าถ้าไม่รีบทำวันนี้ให้เสร็จ วันต่อไปช่างก็จะไม่ว่างนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นแบบยุ่งหลายอย่างมากนะคะ ยุ่งหลายอย่างมาก สุดท้ายแล้วก็ได้แบบนี้นะคะ ประมาณ แปด เมตรนะคะ แปด เมตรนะคะ <coughs> คือมันก็เป็นสัดเป็นส่วนนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณในความเมตตาของท่านผู้ใหญ่ใจดี ของหลายๆท่านที่เมตตาสมทบมาด้วยนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ หนูคิดว่าน้องไม่ไปนะคะ หนูคิดว่าเด็กของเราไม่ข้ามไปนะ เพราะว่าเขาจะรู้ว่าที่เขาจะเหมือนเขาจะมีเซนส์นะ ที่ไหนที่ไม่น่าไปเขาก็คงไม่ไปอะค่ะ <coughs> แล้วมันจะข้ามไปยากอยู่นะคะ สูงท่วมหัวนุกเลยหัวนุกไปอีกขึ้นเยอะเลยนะคะ ก็ดูเป็นสัดเป็นส่วนนะคะ ถึงนุกคิดว่าบังแดดแล้วก็กันฝนสาดได้ด้วยนะคะ แต่ว่ามันได้อย่างเสียอย่าง นุกก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะคะ เพราะว่าสภาพบ้านเราเป็นแบบนี้นะคะ มันไม่ได้สามารถมีบ้านแมวชมวิวอะไรก็ไม่ได้นะคะ บ้านมันก็เป็นส่วนที่ตรงนี้ที่ทำกรงได้นะคะ ถ้าหน้าบ้านจะทำกรงแมวเลยเนี่ย บ้านหลังนี้ต้องเป็นของนุกก่อนนะคะ <coughs> เสร็จแล้วพาไฟมา มาพบหมอนะคะ วันนี้มาค่ำเลยนะคะ ตอนกลับนี่ค่ำเลย บ้านหลังนี้มันยังเป็นบ้านพ่อนะคะ
จ๊ะเอ๋
ทำอะไรก็ต้องเกรงใจพ่อด้วยนะคะ
กลัวอะไรคะ กลัวอะไรไม่ต้องกลัวหรอกฮะ
นั่นแหละค่ะ ก็เลยได้อย่างที่ได้เนี่ยนะคะ แต่นุกก็ แต่นุกก็ดีใจระดับหนึ่งที่ดีใจมากๆ ไม่ใช่ระดับหนึ่ง ดีใจมากๆที่ไม่ต้องไป <coughs> มองเห็นจ๊ะเอ๋กันกับข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องให้แมวเราไปให้เขาเห็น เผื่อเขาอารมณ์ไม่ดี เขาจะข้ามมาทำร้ายหรืออะไร ก็เวลาที่เราไม่อยู่เนาะ เราก็ไม่รู้เนาะ เราก็กลัวไว้ก่อนนะคะ นี่บรรยากาศกลางคืนนะคะ สุดท้ายท้ายสุดนุชก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ที่เมตตาอีกครั้งด้วยนะคะ สำหรับคืนนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ